สวัสดีจ้าพี่น้อง ฝนตกอีกแล้ว ปลาไร้แดดข่อยก็เลยแห้งข้างเดียว สิเก็บไว้ถ้าทอดพี่น้อง ทอดกินแล้วก็สิซื้อบักแครอทมาตำ ปลาไข่หั่นล่ะ โตไข่โตบ่ไข่ แต่ว่าซื้อรอบนี้บ่โอเค ปลาตัวน้อยเกิน แต่เฮาก็เลือกบ่ได้เนาะ เขาลงในเฟซบุ๊ก บัดเฮาสั่งแล้วมันมาฮอดแล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดค่ะ นี่จ้า นิดหน่อยก็เอา เสียดาย ซื้อเป็นเงินพี่น้อง เขาตายแล้วก็กินเขาแน่ เอา คือหงายหลังติดกันจังซี่ เอา หงายคว่ำหงายหงายอยู่พี่น้องเอ้ย เอา ติดกัน ว่าสิตำแจ่ว ว่าสิ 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 ก็บ่ทันได้ว่าสิจักเทื่อ ว่าอยู่หั่น โอ้ย ปลารอบนี้นะ ได้เฮ็ดอาหารฝรั่งให้พ่อใหญ่กิน แต่บ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง ลางเทื่อก็แม่น้อยก็อยากแบบว่าใช้ชีวิตส่วนโตแน่เนาะ บ่แม่นว่าชีวิตตื่นขึ้นมาก็หันใจใส่มาก็มีแต่ยูทูบ แม่นอยู่ ยูทูบคืออาชีพ แต่ลางเทื่อเฮาก็อยากได้อิสระในการใช้ชีวิต อันนี้คือเฮ็ดไปแล้วเด้ ทำความสะอาดไปแล้วรอบหนึ่ง ตัดสินใจจะรื้อใหม่อีกพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะอิหยังจั่งใด แต่ว่าอันนี้ถามพ่อใหญ่แล้ว อนุญาตให้ถิ่มได้ เพราะว่าได้เก้าอี้น้องขวัญมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยสิยับเก้าอี้มานั่งรื้อ แต่ตอนนี้มันหนาว ไปเอาเสื้อกันหนาวก่อนค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวค่ะ ขยับมาไว้เทิงๆ เดี๋ยวขยะจะตกใส่เก้าอี้มานั่งเคลียร์สิ อะไรของฉันทำไมมันเยอะจัง อันนี้ก็อุปกรณ์เฮ็ดซูชิตอนอยู่ในเฮ็ดงานอยู่ร้าน รถเข็นมันมีหลายคัน สิทิ้งทีแรกเสียดาย บัดนี้เดี๋ยวสิรื้อ สิเอาสีดำทิ้ง เอาไว้แต่ของเก่าพ่อใหญ่ เป็นบางส่วน หลังจากหกอุยุอะยะ สุดท้ายก็สะอาดสะอ้าน เอารถเข็นเก็บไว้ ของกระติบข้าว แนวนึ่งข้าวยังเหลืออีก อันนี้ก็กะต่าลูกสาวแฟนคลับให้มา อันนั้นก็กล่องข้าวของลูกสาวแฟนคลับ อันนี้ก็ของผู้อยู่ยโสค่ะ เพิ่นซื้อให้แฟนคลับ ซุมนี้สิเป็นปลั๊กไฟค่ะ ฝั่งทางนี้สิเป็นพิมพ์ขนมที่เฮ็ดลงคลิปนะคะ อุปกรณ์ทำขนมที่ทำลงคลิป ส่วนทางนี้แม่น้อยก็สิเอาถิ่ม ที่จริงนัดกันมื้อนี้นะ สิยกกระถางต้นไม้แล้วก็สิไปย้อมผมให้น้องขวัญ หลังจากยืดไว้แล้ว แล้วก็กัดสีผมไว้แล้ว บัดนี้แม่น้อยบ่ไหว แม่น้อยปวดบ่า ช่วงย้ายบ้านนี่ โอ้ เขาบ่ให้ยก บ่ให้ยก เฮาก็อดบ่ได้เนาะ เฮาเห็นแล้วเฮาก็หนหวย เฮาก็อดซอยเขาบ่ได้พี่น้อง อันนี้คือ สองอันนี้ สองกล่องนี่คือสิเอาไปถิ่ม เก้าอี้กับตัวนี้เนาะ แต่ว่าสิเป็นมื้อหลัง เพราะว่ามื้ออื่นสิไปซื้อกับข้าว ก็สิเอาซุมขยะกับขวดไปขายก่อน อันนี้คือถุงอันครอบบ้านน้อยปลูกผัก มื้ออื่นสิเอาซุมนี้ออกไปค่ะ เอาไปบริจาคนั่นล่ะค่ะ บ่แม่นเอาไปถิ่มดอก รองเท้าแตะนำ นี่คือชุดที่เอาไปบริจาค เดี๋ยวสิไปวางไว้หน้าบ้าน เพราะว่ามื้ออื่นไปซื้อกับข้าว กองทางนั้นของแม่พิน ทางนี้เป็นกระปุกเก่า สิไปเก็บเบิ่ง แล้วก็อันใดเป็นตาใส่ปลาแดก อันใดบ่เป็นตาใส่ปลาแดกก็สิได้ถิ่ม เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ค่อยแปนออกแปนออก หาหยังก็ง่ายเด้พี่น้อง แต่ว่าในการจัดบ้านนี่ก็ขึ้นอยู่ที่อารมณ์ <laughs> คันอารมณ์บ่มาศิลปะก็บ่เกิด คือเขาว่าล่ะ เห็นบ่ เปลี่ยนกระถางแล้วมันก็งาม ดูดีมีราคา ส่วนทางนี้ก็รอให้แม่พินเอาไปปลูกเอง อันต้นแก้วหยังก็ ต้นแก้วลิ้นมังกร มันปลูกง่าย เสียบแต่ใบมันตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเสียบมันก็ติด เนาะ มึงในบรรยากาศ อันน้ำในบ่ทันได้อาบเลยค่ะมื้อนี้ ยังเมี้ยนบ้าน ไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ กล้องใหม่ชัดคัก ชัดฮอดเห็นสิวฝ้าราคีเท้า ชัดฮอดเห็นฮอดคู่งู คู่หยังก็ รูขุมขน แต่ว่าแม่น้อยก็ยังปรับบ่ทันได้เป็นเด้อ ถ้ามีคลิปที่มันบ่ชัดก็คือยังใส่กล้องเก่าอยู่ เพราะว่ากล้องใหม่มันก็สิทยอยทยอยอัดออกมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อน เมี้ยนอีกแล้ว สะอาดอีกแล้วนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ